ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวปืน AWM นะครับ แล้วก็ ส่วนความเสียหายก็อยู่ที่105นะครับระยะ50นะครับแม่นยำ97เลยนะครับโอ้เสถียร33ครับลั่นไวแค่4นะครับวิ่งก็32แล้วก็กระสุน5นัดนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราส่วนราคาตัวปืนก็อยู่ที่ 40,500 นะครับ ก็ใครอยากจะซื้อก็ต้องอดทนเก็บตังค์หน่อยนะครับโอ้โห
楽しめそうだよね。
แพงจริงนะครับปืนนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองไปทดสอบยิงกันดีกว่าครับผม โอเคมาอยู่ในตัวได้กันแล้ว โอ้เดี๋ยวเรายิงดูละ ลิง105นะครับ105บึก105อุ้ยไม่ถูกหัว ผมจะยิงให้ช็อตใหญ่ๆเลย ผมเล่นสไนโคตรกากเลยบอกตรงๆคือ กระสุนมันมีน้อยไปหน่อยนะระดับก็เป็นระดับสีฟ้านะครับ ระดับสีฟ้าก็ ดีหน่อยนะครับแต่ โอ้โหดูดียิงไม่โดนเลย บอกเลยว่าผมเล่นสไนกากมาก กากที่สุดเลยเล่นสไนเนี่ย ยิงแทบไม่โดนอ่ะ อยู่ใกล้ก็ยิงไม่โดนเลย โอ้โหตายเลย ตัวปืนก็ จัดอยู่ในเกณฑ์โคตรแพงอะ <laughs> ตั้ง 40,000 เนี่ยโอ้โห แต่มันก็หาเงินง่ายได้ไงแต่นี้ทำภารกิจก็ได้เป็นพันแล้วบางทีอ่ะ ก็ไกลขยันเก็บก็แป๊บเดียวก็ซื้อได้แล้ว ปืนนี้ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมนี่ดูความแรงดีสุดยอดไปละ เห็นไหม แรงใช้ได้ไหมล่ะ มันเป็นแบบลายทหารนะดูดิ เหมือนกับสไน อะไรอะ เหมือนกับสไนธรรมดาแต่เอาไว้เปลี่ยนสีอะเอ้ยยิงไม่โดนอะใกล้ แบบนี้ยิงไม่โดนโอ้โหอะไรไม่โดนอะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะผมยิงไม่โดนอะอยู่ใกล้แบบนั้นแล้วโอ้โห โคตรกากเลยผมดูโอ้โห ยิงทะลุได้นะโอ้โหทะลุได้ปืนนี้ ทะลุก็ตายนะ เดี๋ยว ยิงไม่รู้ว่ายิงเข้าหัวจะแรงสักประมาณเท่าไหร่นะ แต่ก็น่าจะแรงได้ดูแหละ ใครอยากซื้อก็ <laughs> เก็บตังค์หน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย